น้ำตาเต็มหน้า น้องคีนเป็นอะไรครับคายแล้ว
ไหว
คายแล้วก็ต้องกินให้หมดไม่งั้นจะปรับแพ้นะครับ
คำถามท้ายคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมตอบคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับคำคำถามก็คือ ใครเป็นคนกินโดนัทได้อันดับที่สองครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะด้านล่างด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับกดตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมแข่งกินโดนัทโดยใช้ปากเย้
วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยเหรอ
กติกาแขกรับเชิญก็คือพ่อนั่นเองนะครับกติกาก็จะมีที่แล้ว
กติกาเอาน้องคีนอธิบายกติกาหน่อยครับ
กติกานั่นก็คือครับ เราจะไม่ใช่ จะไม่ใช่เอามือจับแล้วก็กาแล้วก็กินนะครับจะใช้ปากครับ
ใช้มือได้ไหมครับ
ใครหล่นก่อนคนนั้นแพ้ครับ
ใครทำหล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ได้ครับ
แพ้ออกไปเลยใช่ไหม
แล้วที่คุณเห็นน้ำอยู่นะครับก็เอาไว้เวลาหายใจไม่ออก
โอเค
หรือเวลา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 น้ำตาติด ฟัน จะบ้วนปากแล้วก็กลืนเข้าไปเลย
โอเคครับ ใครกินหมดก่อนให้ยกมือโอเคนะเริ่มเลยไหมครับ
ถ้ากิน
พี่คุณว่าไงครับ
ถ้ากินของคนสุดท้ายเป็นต้องเป็นไก่ย่างครับ
ไหนพี่คุณสาธิตครับวิธีกินที่จะไม่ใช้มือทำยังไงสมมติว่าโอเค
ถ้าจะไปกินลูกอมเปรี้ยว
โอเคพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
เย้
เริ่ม
หนึ่งสอง
ตายแล้วกิน
มือกำน้ำตาลติดฟัน น้ำตาลติดฟัน
โอ้โอ้
โอ้ละเราลูกจำรักน้ำ
โอเคครับอย่าใช้มือครับ อย่าใช้มือครับ ใครใช้มือนะครับเดี๋ยวจะจับแพ้นะครับ อย่าใช้มือบ้างครับ ว่าทำอะไร
คุณตอนนี้นอนยัง โอ้ตายแล้วมันตายแล้ว หนึ่งสองสาม
ทุกคนแล้ว
พี่กินน่าจะอร่อยที่สุดนะครับพี่กินครับ พี่กินครับ
อ้าว
แม่ของลูกมันวางไข่แล้วอะแมลงวัน ปีศาจโดนัทฮ่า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 กินไม่ได้ ปีศาจโดนัท
พี่คุณเป็นไงครับ พี่คุณเป็นไงครับ พี่คุณเป็นไงครับ
พี่คุณก็จะหมดแล้ว
ว้าว
ปีศาจโดนัท ปีศาจโดนัท
อ้าวคุณจะหมดแล้วเหรอ
ปีศาจที่
หมดเวลายังอ่ะ
ไม่หมดเวลาครับ
เฮ้ยกินใช้กินใช้มือ
ใครเสร็จก่อนชนะครับ
โอ้มันยากนะ
ของพ่อเยอะสุดเลยใช่ไหม ของพ่อเยอะสุดเลยใช่ไหมของพ่อกี่อันครับ ของพ่อกี่อันครับ
กินไปสามอันแล้วครับเนี่ย
ห้าอัน ตอนนี้พ่อเหลือ
อ้าว
สามอัน พี่คุณเหลือ พี่คุณเหลือกี่อันครับ
หนึ่งอันครับ
โอ้พี่คุณเหลือหนึ่งอันแล้วครับ
ของผมเรือ
ของผมครับ
เหลือสองอันเอ้ยเหลือหนึ่งอัน
ของผมเหลือสามอัน
ของผมของ
ของนักคีเหลือกี่อันครับ กี่อันครับ
โอ้
อันเดียวของนักคีเหลืออันเดียว ใครยกมือใครกินหมดก่อนให้ยกมือนะครับ
อันสุดท้ายกินยาก กินยากมาก
ตอนนี้สูสีสูสีครับพี่คุณกับน้องคีนสูสีครับ
อืมก็
สูสีครับ สูสีครับ คุณใกล้จะหมดแล้วครับพี่คุณใกล้จะหมดแล้วครับ คุณใกล้จะหมดน้องคีนก็ใกล้จะหมดเหมือนกันครับน้องคีน
ลูกด้วย
น้องคีนน้องคีน น้องคีนอร่อยมากครับ น้ำตาเต็มหน้า น้องคีนเป็นอะไรครับคายแล้ว
หวาน
คายแล้วก็ต้องกินให้หมดไม่งั้นจะปรับแพ้นะครับ
เป็นลม
ไม่ได้เลยกติกากินเยอะเลยนะตายนะ
เอา เอาพี่คุณกับน้องคีนสูสีครับสูสีครับพ่อตามมาติดติด น้องเคนเพิ่งกินอันแรก
ใจกับมือ
อ๋อไม่ใช่กับมือแพ้นะคะ
ลูกเลย
โอเค พี่คุณพี่คุณหมดหรือยังครับหมดหรือยังครับหมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับหมดแล้วครับโอเคให้หมดในปากด้วยนะครับถึงจะยกมือได้ เร็วเลยครับเร็วเลยครับ
ลูกจะหมดแล้ว
ครับน้องเคนจะหมดแล้วครับหล่นไปอันนึงแล้วครับ พ่อไม่ไหวแล้วครับ พ่อเป็นไงบ้างอะลูก
กินเกมกัน
พี่คุณชนะแล้
เย่ดับหนึ่ง
ว น้องคีนใกล้จะหมดแล้วกำลังจะเป็นที่สองตามมาติดๆครับน้องคีน
แล้วก็ที่สาม
แล้วกำลังจะเป็นที่สามครับพ่อ
แล้วก็ที่ที่สี่น้องแกต้องเต้นไก่ย่าง
ถ้าทางพ่อจะไม่ไหวแล้ว ถ้าทางพ่อจะไม่ไหวแล้วครับ น้องเคนเป็นไงครับ
พวกหมดแล้ว ต้องกินอะไรมาสอบวางไข่สีแดงๆครับ
น้องคีนใกล้แล้วครับ
อ่าคิดอ่าหนึ่งสองสาม
พ่อจะไล่ทันแล้วครับพ่อจะ
ต้องชนะกินแน่นอนเลย
พ่อจะไล่ทันแน่นะครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
ไม่ชนะหรอกกินหมดแล้ว โอ้ดูคีน
พ่อยอมแพ้ไหม
ว้าวว้าวปีศาจ
พ่อยอมแพ้ไหม
ปีศาจปีศาจโดนัทหมดแล้วครับว้าว
น้องเกดเป็นไงครับ
ก็จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดจริงๆด้วย มีคนมาขโมยโดนแล้วก็เป็นหนึ่งอันแล้วครับ
ยอมแพ้ค่ะ
พ่อยอมแพ้แล้วอ่าเรามาสรุปผลการแข่งขันกันดีกว่าตอนนี้มีคนยอมแพ้ไปแล้วนะครับน้องเคนทำตก
ไปเร็วพี่คีน ต้องเต้นไก่ย่าง
น้องเคนจับด้วยมือตกออกไปจากปากหนึ่งชิ้นของพ่อเหลืออีกหนึ่งชิ้นพ่อยกมือยอมแพ้แล้วคนที่หนึ่ง
ผมครับ
ครั้งนี้ได้แก่พี่คุ
เย้
ณ คนที่สอง ได้แก่น้องคีน โอเคครับ
ที่สามได้แก่
ที่สามได้แก่
โอเค
นี่ไหมครับ น้องเค
ที่สี่ไก่ย่าง
น คนที่ออกจากการแข่งขันยอมแพ้คือ
พ่อ
พ่อครับ
เต้นไก่ย่าง
เราจะให้คนแพ้เต้นไก่ย่างให้ดู
ต้องมาต้องมาไก่ย่าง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 ภูเขา ไก่ย่าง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 ภูเขา
ไม่แบบนี้
มันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
โอเค คลิปนี้เป็นไงครับสนุกไหม
สนุกมากเลยครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย คนที่ไม่ได้กดก็ฝากกดด้วยนะครับเย้